สวัสดีค่ะ ดวงรายวันประจำเดือนมิถุนายน 2567 สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ ทำนายโดยแม่หมอมือทอง charitarot วิชายามอัฐการ คนวันจันทร์ จะมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากการเสี่ยงโชค การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ โชคลาภจะมาจากทางไกล โชคลาภจะมาจากการเดินทาง โชคลาภจะมาจากบุตรหลาน แม่ภรรยา กุมารทอง จากยานพาหนะหรือสัตว์เลี้ยงนะคะ มีเกณฑ์จะได้ลาภสัตว์สองเท้า ดวงการเงินของคนวันจันทร์ได้มาเท่าไหร่หาได้เท่าไหร่ก็หมดเก็บเงินไม่อยู่ เพราะมีค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆอยู่ตลอดเวลา นอกจากนี้ยังมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเจ็บป่วยของคนในบ้าน อย่างเช่น บุตร แม่ บริวาร สัตว์เลี้ยง ตัวเองเจ็บป่วย หรือค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับยานพาหนะ แต่การเงินก็ดี มีโชคมีลาภ จะเรียกว่าทุกขลาภก็ได้นะคะ สำหรับคนโสด มีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่ มาจากทางไกลหรือคนต่างชาติ ต่างแดนต่างภาษา หรือมีคนแอบรักแอบชอบเราอยู่นะคะ เนื้อคู่คนนี้จะหมายถึงเป็นคนที่มีโลกส่วนตัว หรือเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้นะคะ ให้ระวังด้วยนะ เราอาจจะกลายเป็นมือที่3โดยไม่รู้ตัว สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็จะมีคนมาทำให้หวั่นไหวหรือเนื้อคู่ของเราอะค่ะ มีการงอนมีการโกรธโดยไม่มีเหตุมีผลเอาใจยากก็ได้นะ คนวันจันทร์จะมีเกณฑ์ที่สามารถเห็นหรือติดต่อสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็นได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ ฝันแม่นฝันแปลกๆ มีเกณฑ์ที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับวิญญาณ สิ่งลี้ลับ สถานที่ลึกลับ เครื่องรางของขลัง และไสยศาสตร์ อาจจะปลีกตัวไปถือศีล ทำสมาธิหรือบวช มีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับการเดินทางต่างประเทศ มีการเดินทางไกล มีเกณฑ์การตกลง การเจรจา มีเกณฑ์การพูดคุยนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับงาน ความรัก หรือการเงิน แต่คนวันจันทร์เนี่ยก็มีความเครียด มีความกังวลในหลายๆเรื่อง น้อยใจ คิดมาก มีปัญหาเรื่องการสื่อสาร การพูดคุย เนื่องจากมีความเครียดและความกังวลอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมี เกณฑ์ที่จะเข้าใจกันผิดด้วย สื่อสารผิด เข้าใจผิดนะคะ สุขภาพให้ระวังนะคะ สุขภาพตัวเองและสุขภาพคนรัก ระวังโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหาร โรคท้องไส้ ระบบฮอร์โมน โรคหวัด การงานให้ระวังเรื่องเอกสาร ถ้าเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสาร ให้ดูให้รอบคอบมากกว่าเดิมนะคะ หรือถ้ามี การกู้ยืมก็งดในช่วงนี้นะคะ การให้ใครยืมเงิน หรือการไปค้ำประกันให้ใคร แนะนำให้รอให้ผ่านเดือนนี้ไปก่อนค่ะ ค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับดวงรายเดือนสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขเฮงๆรวยๆปังๆทุกคนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ